เอาแล้วครับผมต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Top C4 นะครับผม คลิปนี้เดี๋ยวผมจะไปฟาร์มหุบเขาแห่งการทดสอบนะครับผมเพื่อจะไปฟาร์มเงินกับ กิลสลอยเพื่อเอาไว้ craft ไดนาไมต์นะครับที่นี่เลยนะครับผมโอเคก่อนอื่นก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะที่ไม่ได้ลงคลิปต้อง 3-4 วันนะครับผมเพราะว่าไม่รู้ว่าจะทำคลิปอะไรเกี่ยวกับเกม Wasteland นะครับเพราะว่าผมก็ยังไม่ได้เปิดสะพานไงแล้วก็ไอ้ฝั่งพวกนี้ผมก็ทำไปหมดแล้วไงก็เลยไม่รู้ว่าจะทำอะไรให้ดูกันถ้าจะให้ดูผมฟาร์มเดี๋ยวกูจะเบื่อนะฮะถ้าแบบให้ทุกคนดูจะดูอ่ะแบบผมมาขุดแร่อะไรอย่างเงี้ยจะดูอ่ะมันน่าเบื่อนะฮะผมก็เลยไม่รู้จะทำอะไรลงกันนะครับผมพอดีว่าตอนนี้ก็มาเคลียร์ภูเขาและเขาการทดสอบแล้วก็มาหาคิวสลอยด้วยเดี๋ยวก็มาทำให้ทุกคนได้ดูด้วยนะครับผมเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมเคลียร์ไปได้แค่ไม่กี่ด่านนะครับผมแต่ตอนนี้ผมก็เคลียร์ไปได้ไกลมากแล้วแหละก็เลยแบบเดี๋ยวมาอัดคลิปให้ดูด้วยแล้วกันเผื่อเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆที่จะมาเคลียร์ที่นี่นะครับผมก็จะได้ดูเป็นแนวทางจะได้เตรียมของเตรียมอะไรมาถูกนะครับ มาเมื่อกี้ลืมแหวนมาต้องกลับมาเอา เคบ้านผมก็เป็นขั้น3เกือบจะทั้งหลังแล้วนะก็เหลือแค่พื้นอย่างเดียวนะครับแล้วก็ก้อยไปหาอย่างอื่น เพิ่มเติมอันนี้ก็เป็นของที่ผมเตรียมมานะฮะโอเคไป ก็เหลืออีกแค่อีกนิดเดียวมั้งก็จะ เป็นขั้น3ทั้งหลังนะฮะแล้วก็ค่อยไปหาหินดำเขาเรียกว่าหินอะไรนะหินบะซอลป่ะ นั่นแหละหินบะซอลแล้วก็มาครับมาอัปเกรดบ้านให้เป็นขั้น4นะครับแล้วก็จะได้ทำอย่างอื่นกันต่อ แล้วก็ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณคนที่จะให้ผมเข้ากิลด์ด้วยนะผมจำชื่อไม่ได้ต้องขออภัยด้วยนะครับผมมาคอมเมนต์บอกว่าให้ผมเข้ากิลด์ไปทำคอนเทนต์ก็ได้นะครับผมเอาไว้ทำคอนเทนต์แต่ว่าผมหาแล้วผมหาไม่เจออ่ะมันเขาบอกว่าอยู่ที่อีก channel หนึ่งผมไม่รู้ว่าจะหา channel จากไหนอะไรยังไงผมหาไม่เป็นนะครับผมก็ต้องถ้าก็จะให้เข้าก็แนะนำมาหน่อยแล้วกันนะครับผมก็ขอบคุณด้วยนะครับผมที่จะให้เข้านะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดผมเข้าไปแล้วผมก็คงอยู่ได้สักพักหนึ่งจนกว่าผมจะเก็บเงิน ครบพอที่จะสร้างแคนของตัวเองนะครับผมเพราะว่าผมเป็นแบบอยู่ในวัยทำงานไงถ้าเกิดผมไปอยู่นานๆแล้วผมแบบไม่ค่อยได้ทำอะไรแล้วกิลของคุณไม่พัฒนาเงี้ยผมก็รู้สึกเกรงใจไงถ้าแบบเป็นตัวถ่วงเงี้ยนะครับผมต้องขอขอบคุณด้วยที่จะให้เข้าไปทำคอนเทนต์นะครับขอบคุณมากจริง โอเคมาเดี๋ยวเรามาชวนหมาก่อนเลยนะครับผม นี่คือข้อดีของจิตวิญญาณนะแจ่ม เราจะได้แบบมีเพื่อนช่วยเคลียร์ด่านด้วยนะครับผม หมีนี่ยังไม่ได้นะก็ผมเพิ่งสังเกตนะว่าการที่เราจะควบคุมสัตว์ได้เนี่ยแต้มมันจะหักตามเลเวลนะถ้าสัตว์เลเวล50เราต้องใช้แต้มจิตวิญญาณ50แต้มนะครับในการควบคุมตามเลเวลนะครับ ตามนี้นะฮะถ้าสัตว์มันแค่เลเวล35เราก็ต้องใช้แต้มจิตวิญญาณ35แต้มในการควบคุมสัตว์นะครับผมโอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มเตรียมของกันก่อนอ้าว ตามนี้มา แบบด่านแรกไม่น่ากลัวเท่าไหร่ฮะไม่จำเป็นจะต้องกังวลมัน เอาวินเชสเตอร์งัดหน้ามันเลย นี่ พยายามให้มันอยู่ในกลุ่มให้มันยืนแบบเป็นกลุ่มๆจะได้แบบยิงทีเดียวนะฮะ โอเคด่านแรกเคลียร์แบบง่ายๆฮะ ล่าสุดผมเคลียร์ไปได้แค่10ด่านมั้งน่าจะไม่ผิดนะ10ด่าน11ด่านมั้งแต่ตอนนี้ผมเคลียร์ไปได้ถึงเกือบ18ด่านแล้วมั้ง16 17ประมาณนั้น นะครับ ก็รู้สึกมันก็ค่อนข้างที่จะยากพอสมควรเลยนะความทดสอบเนี่ย ก็มาทำแค่พอไหวก็ได้นะไม่ต้องมาทำแบบฝืนตัวเองนะฮะเอาแค่แบบมาไหวไม่ต้องรอให้ตัวเองพร้อมก็ได้นะไม่ต้องรอแบบต้องมีของเยอะก่อนมีอาวุธที่มัน damage สูงๆมีเสื้อผ้าที่มันดีๆมาก่อนค่อยมาไม่งั้นไม่จำเป็นก็ได้นะครับเรามาเลยก็ได้นะครับผม มาทำก๊อกๆแก๊กๆให้ได้สัก 2-3 ด่านนี้ก็โอเคแล้วก็พอแล้วครับผมก็ของรางวัลมันก็จะมีพวกกิลสลอยที่เอาไว้ทำระเบิดไดนาไมต์แล้วก็ได้เงินด้วยแล้วก็ได้ของอีกเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็ถือว่าก็ทำสะสมไปแล้วกันเพราะว่ามันเป็นของที่หายากอยู่พอสมควรเลยไอ้กิลสลอยนะฮะ ที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่เราสามารถที่จะมาฟาร์มได้แล้วก็ฟาร์มเงินได้ด้วยนะที่เนี่ย ประกอบ <laughs> อะไรอะประกอบกับผมอะกำลังหาเงินพอดีตอนนี้ผมอยู่ 3,000 แล้วเห็นไหมตอนนี้มี 3,048 นะครับผมตอนนี้ผมต้องการเงินทั้งหมด 5,000 เพื่อไปสร้างกิลด์นะครับผมที่นี่ก็เป็นที่หนึ่งที่ผมจะมาฟาร์มเงินเหมือนกันนะฮะเพราะมันก็ได้เงินเหมือนกันนะครับผมเพิ่งจะสังเกตนี่แหละไม่ใช่หรอกตั้งแต่ผมเล่นมานะผมยังไม่ค่อยได้มาทำไอ้ที่นี่เลยผมไม่ค่อยให้ความสำคัญกับมันเลยดีกว่านะฮะผมเพิ่งจะมาให้ความสำคัญกับมันตอนที่แบบเราเพิ่งสังเกตว่ามันได้เงินด้วยมันได้ของดีด้วยก็เลยมาทำนะฮะ นี่ ไอ้นี่ต้องรอให้มันต้องรอให้มันแหกปากก่อน นี่เพิ่งด่านตอนต้นด่านที่เท่าไหร่วะเนี่ยลืมดู เปลี่ยนอาวุธกลับก่อน ต้องจัดเซตอาวุธให้ดีฮะ โอเคด่านที่5มา โอ้นี่เป็นกลุ่มนี่ว่านี่ต้องใช้วินเชสเตอร์นี่ เห็นไหมมีสัตว์ช่วยก็มันก็ดีอย่างเงี้ยฮะช่วยเบี่ยงเบนความสนใจได้ช่วยแบ่งเบาภาระเอาได้ นี่ นี่ ยืนเป็นกลุ่มยืนเป็นกลุ่มดิ นี่ ยิงเข้าไปยิงเข้าไป นี่ โอเคเรียบร้อย หมาเราตายไปหนึ่งตัวใช่ไหมเนี่ย โอเคเดี๋ยวมาชวนมันกลับก่อนอันนี้ไม่ได้ต้องนี่ ใช้15แต้มโอเค แล้วก็ตัวนี้ด้วย โอเคตอนนี้เรามีหมา4ตัวแล้ว แจมแจมแจม โอเคมาต่อกันเลยฐานที่6ไม่จับเวลาโอเค โอ้โหลืมเปลี่ยนปืนว่ะ แต่ได้อยู่นะนี่ เปลี่ยนอันนี้ดีกว่าอันนี้แทงแล้วเลือดตกแน่โคตรเร็วเป็นไง นี่ถ้าไม่มีหมาช่วยนี่ก็ เสียเวลาพอสมควรนั้นเนี่ยแต่มีหมาช่วยกัดด้วยไง นี่3ตัวแล้วอีกตัวไปไหนวะ <laughs> อีกตัวอยู่ข้างล่างดูในแผนที่ดิมันไปกัดอีกตัวยังอยู่อะ แตกแถวมาแตกแถวอะ ชิวๆครับผมไม่ต้องรีบร้อน นี่ เรียบร้อย ช่วงนี้ก็ยังชิวอยู่ แต่ว่าเริ่มตึงแล้วเนี่ย เป็นด่านที่7ใช่ไหมอันนี้เริ่มตึงแล้วนะ ด่านบอสนี่แหละ น่ารำคาญสุดแล้ว มา นี่ควายไปสันเลย เอาหมดแล้วเหรอ <laughs> โอ้โห นึกว่ามาหลายตัว ต่อไปเป็นด่านบอสใช่ไหมเราถือปืนนี้ดีกว่า น้ำมีสูงๆหน่อย มาเริ่ม นี่แกน่ารำคาญหาเนี่ย แต่อันนี้ก็ยังไม่เท่างูนะไอ้งูอ่ะ โอ้โห น่ารำคาญจัดเลยอ่ะ ยิงเข้าไป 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 ลูกกระจอกมันนี่ฆ่าไม่ได้เนี่ย ต้องรอต้องแบบ แล้วลองคิดดู ถ้าเกิดมันเกิดมาเยอะเต็มเนี่ย มันคือแบบวิ่งไม่ได้เลยเนี่ย ผมเคย ถ้าใครดูคลิปเก่าๆผมจำได้เลย มันเรียกลูกน้องมาเต็มแมปอะเต็มที่เนี่ย ผมเดินไม่ได้อะ เรียบร้อยครับ ต่อไปก็ ด่าน9โอเค เปลี่ยนอาวุธก่อน เอาเบนเชสเตอร์มาถือไว้ ตอนนี้ลุยต่อ นี่ นี่เนี่ย ค่อยๆเก็บไป ค่อยทำไปเรื่อย ไวแค่ไหนเอาแค่นั้นนะฮะ นี่ หมาเราหายไปตัวหนึ่งว่ะ หมดยัง โอเคหมดแล้ว ต่อไปด่านที่10เฮ้ยลืมเชิญหมา โอ้โหไม่เป็นไร อันนี้ยังไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้ เพราะว่าง่ายอยู่ นี่ แทงเขาให้ โอ้โหพังไปแล้ว น่าจะเตรียมมาหลายอันวะน่าเสียดาย โอเคหมดแล้ว ต่อไปเป็นด่านที่11เตรียมอาวุธก่อน ไปลุย11ครับผม ที่แทงเรียงตัวเลย แทงเรียงตัวเลย มันสิ้นสุดที่เท่าไหร่วะ อยากรู้อะถ้าแบบเราเคลียร์ไปไกลมันสิ้นสุดแค่ด่านไหนอะ20ป่ะ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ ผมเพราะว่าผมทำแค่สูงสุดแค่18มั้งถ้าจำไม่ผิด18 19ประมาณนี้มั้งนั่นแหละ แต่ยังไม่เคยเห็นแบบ20ไงก็ไม่รู้ว่ามันสิ้นสุดแค่ไหน หรือมีถึง100วะเนี่ย เฮ้ยมาเรามาชวนหมาต่อให้ครบ4ตัว โอเคลุยต่อ ด่าน12ครับ เปลี่ยนอาวุธหน่อย ลุย นี่แหละไอตัวนี้แหละโคตรน่ารำคาญนะไอหาเนี้ย อย่าไปเหยียบไอ้นี่นะ อย่าไปเหยียบไอแสงไฟนะ ไอเปลวไฟที่อยู่ข้างล่างอ่ะ มันเหมือนเป็นพิษนะ มันจะเผาเรานะฮะ นี่ ต้องพยายามวิ่งวิ่งวิ่งอยู่ตลอด อย่าไปยืนแช่ไฟ เหมือนพิษมันนะมั้ง นี่ยังไหวอยู่ ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ โอ้โห เสื้อขาดไปแล้วฮะ ดูดิ พอเสื้อผมขาดชึบ เลือดไหลไปโลหิตเลยดูดิ มันกัดทีอ่ะ กัดโคตรเจ็บอ่ะ แล้วมันก็เลยเร็วด้วยนะ ต้องใส่รองเท้าไอ้ที่เราได้มาจาก ถ้ำแห่งวิญญาณมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ไอ้รองเท้าที่มันแบบรองเท้าอินเดียแดงอะสีเหลืองๆอะที่มันบวกความเร็วขึ้นที่40อ่ะ อันนั้นดี เรียบร้อย โอ้หิวข้าวด้วย เนี่ยฮะ เราต้องเตรียมอาหารมากินด้วยนะ เราจะตายเอา นี่ เราเดินช่วยหมาด้วย แล้วก็ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าด้วย กินข้าวก่อนเลย นี่ นี่ แล้วก็ ต่อไปเป็น 13 เป็นชุดด้วย โอเค พร้อมบวก ไป เปลี่ยนอันนี้ไว้นี่ก่อน แล้วก็เอานี้เก็บไป แล้วก็เอายามา แล้วก็เอานี้มาถือ โอเค ตามนี้ 13 นะ ขึ้นต่อไป เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เอานี้มาไว้นี่ดีกว่า อันนี้ใกล้พังแล้ว ใช้มันแบบใกล้พังที่สุดก่อน มาลุย โอ้โห อันนี้มันฝูงมันต้องใช้วินเชสเตอร์ เคลียร์เลย เคลียร์เลย นี่ โอ้โห มาเยอะว่ะ โอ้โห มาโคตรเยอะ มาโคตรเยอะ แล้วหมาเราตาย หมาเราเหลือกี่ตัวเนี่ย เหลือ2 ยังไม่ได้ตายนี่หว่า นี่ โอ้โห เยอะ เยอะ เยอะจัดเลยอะ เยอะจัด แล้วผมใช้ยาผิดประเภทด้วย อันนี้มันเพิ่มเลือดให้น้อยนะ เหลือตัวเดียวแล้วหมาเรา ต่อไปเป็น 14 จับเวลาด้วย นี่ดีกว่า แล้วก็ใช้ปืนนี่แหละ เดี๋ยวไปช่วยหมาก่อน โอเค ครบ4ตัวไป ลุยต่อ ด่านที่14 จับเวลาด้วย ไอหัวขาดใช่ไหม นี่ไง 5ตัว มันจะอึดขึ้นเรื่อยๆนะ ดูจากเนี่ยแล้ว หมาเราอีกตัวมันชอบไปกัดโน่นว่ะ ทำไมมันไม่รวมตัวกันวะ แบบรุมไปทีละตัวดิ โอ้ เราค่อยวิ่งไปฝั่งโน้นดีกว่า เอานี้ก่อน เอานี้ก่อน ผมว่าไม่ทันแน่เลยว่ะ ไม่ทันหรอก เพราะว่ามันเลือดมันเยอะ แล้วมันมีอยู่5ตัว ดูแล้วตอนนี้ขึ้นมาเกินครึ่งแล้วเหลืออีก3ตัวไม่ทันหรอก เนี่ยหมาเราก็แยกกันไปแยะ เฮ้ย ลุมกันเป็นตัวไปดิ ต้องมีอาวุธที่ damage สูงกว่านี้ นี่ เลือด 8,000 กว่า โอ้โห โคตรเยอะ แล้วดูดิแถบสีแดงใกล้เต็มแล้วอะ แต่ว่าพอแถบสีแดงเต็มมันก็ไม่ได้เป็นอะไรนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรวะ ทำไมมันถึงไม่เป็นอะไรก็ไม่รู้นะ เนี่ยเดี๋ยวคอยดูนะ เพราะว่าครั้งหนึ่งผมเคยเจออย่างเงี้ยแหละ แล้วผมเคลียร์ไม่ทัน แล้วมันก็ไม่เป็นอะไรเว้ย เนี่ย มันถ้าเกิดมันหมดแล้ว เมื่อกี้สังเกตป่ะว่าผมโดนเหมือนโดนคลื่นพลังแล้วก็โดน damage ด้วยนะเมื่อกี้เนี้ย ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกันวะ แต่ก็ดีแล้วที่มันไม่ที่เรา มันไม่ปรับเราแพ้ ก็ถือว่าโอเค โอเค ต่อไปก็ อันนี้มา หมาเรายังอยู่ครบนะ แล้วก็ต่อไปเป็น 15 โอเค ได้เหรียญด้วย เหรียญ 75 เหรียญ ควายไบสันเหรอ 2 ตัว ยิง โอ้โห เกือบตาย เกือบตาย โอ้โห ถือยาเลย ถือยา เปลี่ยนยาเลยครับผม โอเค ต่อไปเป็น 16 เนาะ ด่านบอส โอ้โห จะไหวไหมวะเนี่ย บอสมันก็เริ่มเก่งขึ้นมาเรื่อยๆแล้วอะ ผมเคยมีดาบที่มัน damage 800 อยู่นะ ผมเลยดันไปถึงด่านที่ 17 ได้นะฮะ แล้วรอบนี้ผมไม่ได้เอามาด้วยเพราะมันใกล้พังแล้วนะครับ ตอนนี้สูงสุดก็มีแค่ประมาณ 600 กว่ามั้ง โหเนี่ยผมเกลียดไอ้โคตรเกลียดไอ้บอสงูนี่เลย ผมว่าน่าจะสิ้นสุดแค่ด่านนี้ว่ะ น่าจะไหวแค่ด่านนี้นะฮะ น่าจะไปต่อไม่ไหวแล้ว น่าจะถ้าจะเอาไอ้นี่ให้ลงนะ ถ้าเอามันลงก็คือก็จบหยุดแค่ด่านนี้แหละฮะ แต่ถ้าเกิดเอาไม่ลงก็คือต้องจบแล้วฮะ โหดูมันกัดดิ 150 150 เรายิงมันเข้าทีละ400 กว่า แล้วเลือดมันมี3โอ้โห 30,000 เลยเหรอ ไม่ใช่แค่ 30,000 ดิ เมื่อกี้ลืมดูว่าเท่าไหร่วะ แต่ว่ามากกว่า 30,000 แน่นอน ไม่ต่ำกว่า 40,000 แน่นอน เสียงเหนือแล้วกู โอเค ยิงไปเรื่อย ยิงไป ยิงไป โอ้โห โหท้อว่ะ <laughs> อย่างนี้แล้วท้อเลย เฮ้ย นี่ก็เป็นชุดที่ผมแบบมีแล้วมันแบบเป็นชุดที่แกร่งที่สุดแล้วนะ ที่เป็นเซตที่แบบ ค่าป้องกันสูงสุดแล้ว ดูดิ หักทีละ200อ่ะ โอ้โห นี่ถ้าไม่มีชุดนี่จะยังไงวะเนี่ย เอ้ย ไม่ไหวแล้วว่ะ โอ้ เสื้อผ้าขาดแล้ว ชิบหายแล้ว ปั๊มยา ปั๊มยา โห ไม่ทัน ไม่ไหวว่ะ จบแล้วว่ะ ได้แค่ด่านนี้นะครับ เอ้ย เฮือ เรียบร้อย เรียบร้อยครับผมตาย อ้าย ได้แค่นี้ครับผม ได้แค่15ด่านนะ สิ้นสุดแค่ด่าน16ครับผม ไม่ผ่านด่าน16ด้วย โอเค โอ้โห เสื้อขาดไปด้วย ไม่เป็นไรฮะ มา เดี๋ยวเรามาสรุปของกันดีกว่าครับผมว่าได้เท่าไหร่นะครับ ผมดันมาได้แค่15นะครับ ดันมาได้แค่15 15ด่านนะครับผม แล้วก็ของรางวัลก็ตามนั้นเลยนะครับผม แต่เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะให้อะไรกับเราบ้างนะครับ เดี๋ยวเรากดสุ่มเลย โอ้ได้ แหวนจิตวิญญาณบวก9นะครับผมโอ้โหดีเลยแล้วก็ถ้าเราจะไล่มนต์ใหม่ต้องใช้55เหรียญนะครับผมก็คือถ้าเราแบบไม่ต้องการให้แหวนวงนี้เป็นจิตวิญญาณบวก9อยากให้เป็นอย่างอื่นเราต้องใช้55เหรียญในการเปลี่ยนใหม่นะครับผมแต่เราจะไม่เปลี่ยนนะเปลืองตังค์ครับผมและนี่ก็เป็นของทั้งหมดที่ผมได้นะครับผมได้กิวสลอยมา5ขวดนะครับผมแล้วก็ได้ข้าวมาด้วย8แล้วก็75เหรียญนะครับผมแล้วก็ของตามนี้ โอเคก็ถือว่าใช้ได้ครับผม โอเค แค่นี้ก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวก็จะมาทำเรื่อยๆนะก็แนะนำให้ทำมาเรื่อยๆนะ ใครที่แบบเพิ่งเล่นใหม่ๆก็พยายามมาเก็บเรื่อยๆแล้วกันเอาให้พอไหวพอนะครับไม่ต้องดันทุลังมากนะครับผมเอาให้พอไหวเพราะว่าของรางวัลมันก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ก็ตามนี้ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมเห็นว่ามีคนอยากจะดูคลิป Wasteland ผมก็ไม่รู้ทำอะไรดูไงเพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรทำแล้วนะครับผมก็ตามนี้ก็วันๆหนึ่งผมก็จะฟาร์มนี่แหละฟาร์มแล้วว่าอัปเกรดบ้านณตอนนี้นะครับผมแล้วก็ฟาร์ม ของไป craft ระเบิดด้วยนะครับผมแล้วก็ฟาร์มเงินไว้สร้าง clan ด้วยนะครับผมแล้วก็ โอเคฮะเดี๋ยวผมขอตัวไปเคลียร์ ค่ายโจร2ค่ายนี้ก่อนนะครับผมแล้วก็จะไปฟาร์มต่อแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันถ้าใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม